สิ่งที่จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาดูในวันนี้ก็คือมะม่วงท่านผู้ชมครับมะม่วงที่เราได้เปลี่ยนทำการเปลี่ยนยอดไว้บนกระถางและก็ในถุงด้วยท่านผู้ชม ขั้นตอนการ ขั้นตอนการเปลี่ยนยอดของเราก็คือเราต้องมีมะม่วง มีมะม่วงอยู่บนกระถางก่อนนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็หรือไม่ก็มีปลูกเลี้ยงปลูกเลี้ยงต้นตอของมะม่วงไว้บนกระถางและก็บนถุงก่อนนะฮะท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็พอได้ขนาดเท่ากับ เท่ากับแท่งปากกาหรือดินสอแล้วเราก็คือสามารถที่จะนำยอดพันธุ์ดี ที่เราต้องการมาทำการเปลี่ยนยอดโดยตัดยอดเก่าทิ้งนะฮะท่านผู้ชมตัดยอดเก่าของต้นต่อทิ้ง เสร็จแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนยอดได้เลยก็คือยอดที่เรานำมาก็ ต้องมีขนาดความยาวสักนิดหนึ่งประมาณนี้ท่านผู้ชมครับประมาณสัก สิบห้าเซนน่าจะได้ครับน่าสิบห้าเซนติเมตรเนาะสิบห้าเซนติเมตรก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม ประมาณสิบห้า สิบห้าเซน โดยประมาณเสร็จแล้วก็เราก็คือแบบนี่เลยวิธีทำเดี๋ยวจะมีวิธีทำ ในคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามามาติดตามผลงานก่อนนะฮะที่เราสามารถอ่าที่เราเสียบไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะฮะตั้งแต่วันที่ สิบห้าเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มันเป็นวันที่ สิบสามนะฮะท่านผู้ชมสิบสามเนาะวันนี้สิบสามเดือนสิงหาคม สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอีกสองวันก็จะครบ จะครบเดือนแล้วท่านผู้ชมครับก็บางบางกิ่ง บางกิ่งก็คือออกยอดมาแล้วก็เฉาเหี่ยวเฉานะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ ยกตัวอย่างเช่นคือกิ่งนี้ที่ออกมาแล้วก็ยอดเดิมเขาเหี่ยวเฉาไปเสร็จแล้วก็ยังมีตาใหม่แตกแตกตากำลังจะแตกตาใหม่ขึ้นมาเขียวๆอยู่ท่านผู้ชมครับ นี่เลยฮะกำลังจะแตกตาใหม่ขึ้นมาเขียวๆ อันนี้เราเลี้ยงอยู่ในกระถางท่านผู้ชมครับจัดวางไว้ในที่ร่มนะฮะท่านผู้ชม วิธีที่หนึ่งก็คือใช้เทปพันกิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับพันกิ่งแล้วก็ ทำการเหลาเหลาเสร็จแล้วก็คือแนบไว้ที่นี่เลยฝากไว้ที่เสียบข้างนะฮะท่านผู้ชมเสียบข้างไว้ที่ต้นต่อต้นพันธุ์พื้นบ้านของเราท่านผู้ชมครับพันธุ์สายพันธุ์อะไรก็ได้นะฮะท่านผู้ชมสายพันธุ์อะไรก็ได้ที่ที่เราที่เราเลี้ยงต้นต่อแบบนี้ไว้ในกระถางแล้วก็เป็นจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้นะฮะท่านผู้ชมครับ มะม่วงพันธุ์พื้นบ้านเราก็ได้นะฮะแล้วก็เลี้ยงต้นต่อให้ได้ขนาดให้ได้ขนาดแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ เนี่ยฮะแล้วก็นำกิ่งพันธุ์ดีที่เราต้องการคือมาเสียบไว้บริเวณข้างๆตรงนี้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็ไปวางไว้ในที่ร่มนะฮะอันนี้คือเราเสียบไว้วันที่สิบห้ากรกฎาคมที่บอกเนาะ ก็เกือบเกือบจะถึงเดือนอีกสองวันก็คือถึงเดือนท่านผู้ชมครับแล้วก็มีมีบางกิ่งก็ บางกิ่งก็เจริญงอกงามเอ่อได้ใบแล้วท่านผู้ชมครับมีใบให้เราเห็นแล้วเรียบร้อยแล้ว นะฮะก็ทั้งที่กิ่งเขา ทั้งที่กิ่งเขาเล็กนิดเดียวเนาะเล็กกิ่งเขาเล็กนิดเดียวแต่เขาก็ติดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมอย่างนี้คือเราเราสามารถที่จะเลี้ยงในร่มก่อนเสร็จแล้วให้ใบนี้เขาแก่แล้วก็ แล้วค่อยเอาออกแดดนะฮะท่านผู้ชมครับให้เขาอยู่ในร่มช่วงนี้คือให้เขาอยู่ในร่มก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาออกไปตากแดดเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเฉานะฮะท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ให้อยู่ในร่ม ให้อยู่ในร่มให้อยู่ในร่มลำไรก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ มาดูมาดูกิ่งนี้กิ่งที่สองนี่ก็คือแบบยอดยอดคือพุ่งขึ้นมาดีมากเลยเด็กแรกครับ แล้วก็มีมียอดยอดเดิมของเขาคือ ก็ก็เช่นเช่นเดียวกันคือเหี่ยวเฉา เหี่ยวเฉาไปเสร็จแล้วก็ เหี่ยวเฉาไปเสร็จแล้วก็คือแบบมีแห้งไปเลยเสร็จแล้วก็มีมียอดใหม่ขึ้นมายอดแบบนี้แล้วก็ยอดด้านนี้แล้วก็ยอดตาตุ่มตุ่มตาด้านล่างตรงนี้ท่านผู้ชมครับนี่ฮะตุ่มตาตรงเนี้ยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยตรงเนี้ยจะขึ้นมาใหม่นะฮะท่านผู้ชม ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือเอ่อต้นตอ เดี๋ยวจะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังว่าคือเอ่อหนึ่งเดือนผ่านไปแล้ว หนึ่งเดือนผ่านไปแล้วทำไม ทำไมแตกต่างกันมากเลยสลับสลับการเสียบยอดแบบนี้แล้วก็การเสียบยอด ลงพื้นเหมือนที่ท่านผู้ชมเคยได้เห็นในคลิปท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่าแตกแตกต่างกันมากเลยนะฮะท่านผู้ชม เดิม แล้วก็ท่านผู้ชมครับมาดูมาดูในถุงมาดูตัวอย่างต่อไปคือตัวอย่างตัวอย่างต่อไปที่อยู่ในถุง ถุงขนาดเล็กๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับคือต้นต่อเขาเลี้ยงอยู่ในถุงเนาะต้นต่อเลี้ยงอยู่ในถุงเสร็จแล้วก็ต้นต่อเขายาวขึ้นมาตื้อยาวขึ้นมานิดนึงตัวยาวขึ้นมาหน่อยนึงพอยาวขึ้นมาเดิมๆทีก็คือแบบไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนยอดด้วยวิธีด้วยวิธีนี้นะฮะท่านผู้ชมเด็กแรกคือไม่ได้เปลี่ยนยอดด้วยวิธีตอกตอกริมเนาะ เด็กแรกก็คือทำทำทำลักษณะแบบนี้ครับอ่าก็คือเสียบข้างลักษณะแบบนี้เลย เสียบข้างลักษณะแบบนี้แต่ว่าคือเผอิญว่าเผอิญว่ากิ่งกิ่งนี้คือเผอิญว่าต้นต้นต่อนี้เสียบแล้วปรากฏว่า ปรากฏว่ายอดยอดของปรากฏว่าคือแบบ ยอดยอดที่เราเสียบลงไปคือเขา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 ตายไปไม่รอดนะฮะท่านผู้ชมครับ เขาเหี่ยวแห้งไปเลยแล้วก็แล้วก็ต้องมาเสียบใหม่ทีนี้ สิ่งที่เราเหลืออยู่คือเหลือต้นตอเนาะเหลือต้นตอแล้วก็คือตัดต้นตอทิ้งฮะ เนี่ยเราเสียบเราเสียบไว้บนลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยเสียบไว้บนลักษณะแบบนี้เนาะ เสียบไว้บนลักษณะแบบนี้ทีนี้เราก็ต้องตัดตัดยอดยอดยอดต้นตอทิ้ง เสร็จแล้วที่ท่านผู้ชมเห็นสั้นๆแบบนี้ก็เลยแบบอืมก็เราเราจะปล่อยเขาไว้ก็คือเสียดายเนาะเราก็เลยต้องต้องใช้วิธีใช้วิธีตอกเล่มดีกว่าอะไรประมาณถ้าถ้าถ้าเสียบข้างๆใช่ไหมถ้าถ้าเราเสียบข้างเสียบข้างก็คือจะไม่มีอะไรพยุงกิ่งนี่เองท่านผู้ชมครับจะจะไม่มีจะไม่มีกิ่งแบบเนี้ยเนี่ยจะจะไม่มีกิ่งแม่เขาแบบเนี้ยต้นต้นต่อเดิมเขาเนี่ยพยุงพยุงกิ่งที่เรามาเสียบอะไรประมาณเนี้ยพยุงยอดที่เรานำมาเสียบอะไรประมาณนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะทำทำไงดี ทำยังไงดีถึง ทำยังไงดีถึงจะถึงจะถึงจะใช้ประโยชน์ได้จากต้นต่อนี้แล้วก็คือเลยแล้วก็เลยมาผ่าผ่ากลางผ่ากลางก็ก็ไม่ถึงกับกลางมากเนื่องจากว่าที่ไม่ผ่ากลางมากเนื่องจากว่าคือกิ่งกิ่งของเขาเนี่ยกิ่งที่เรากิ่งยอดที่เรานำมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับกิ่งมะม่วงที่เรานำมาเนี่ย เขาเป็นกิ่งเล็กใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องคือถ้าผ่ากลางเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อด้านใดด้านหนึ่งตรงนี้ของกิ่งของกิ่งของกิ่งไม้เนี่ยของยอดไม้เนี่ย ก็ก็ก็ไม่ถึงเนื้อเยื่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องคือขยับมา จากตรงกลางออกมาริมๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ให้ให้พอเราพอเราเสียบลงไปปุ๊บ ให้เนื้อเยื่อด้านใดด้านหนึ่งชิดกัน เอ่อสมานกันเป็นเนื้อเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย ก็ก็จะทำให้ยอดไม้ติดเปิดว่าคือเราเสียบแล้วปรากฏว่ามือเรานิ่งมากเลยก็คือติดอะไรประมาณนี้ <laughs> พอติดแล้วก็คือเราก็เราก็ได้เห็นว่าอ๋อนี่ติดแล้วนะอะไรแสดงว่าคือแสดงว่ามือแม่นมากเลย <laughs> นะนะครับท่านผู้ชมมือแม่นมากเลยเอ่อที่ที่เสียบแล้วลงไปคือติดพอดีเลยเนื้อเยื่อเขาติดดีแล้วก็สมานกันได้ดีแล้วก็เพราะอะไรเพราะดูดูจากอะไรดูจากยอด ดูยอดที่เขาแทงมาแต่ยอดที่เขาแทงมานี่คือโอ้สวยมากเลยอะไรคือแบบได้ผลเลยทั้งทั้งที่ยอดยอดของกิ่งพันธุ์ดีนี่คือ สายพันธุ์เนี่ยคือที่เราเอานำมาเสียบคือมะม่วงสายพันธุ์อะไรนะ สายพันธุ์มะม่วง มะม่วงเบาใต้ท่านผู้ชมครับมะม่วงเบาใต้เนาะมะม่วงเบาใต้ก็คือแบบเนี้ยเอ่อนำมาเสียบเสร็จเสร็จแล้วปรากฏว่าคืออ๋อใช้ได้ผลเลยถึงแม้ว่าต้นตอเราจะเหลือแค่นิดเดียวเราตัดทิ้งแล้ว ก็ไม่เสียของก็คือแบบเรามาเสียบข้างเอ่อเรามาเสียบริมแบบนี้เลยตอกคือเขาเรียกว่าตอกริมแบบนี้เขาเรียกว่าลักษณะแบบแบบตอกริมนะฮะท่านผู้ชมแบบถ้าแบบนี้ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเสียบข้างเนาะแต่แบบนี้เขาเรียกว่าเสียบข้างครับผมเนี่ยเสียบข้างลงมาเนี่ย เสียบด้านข้างด้านข้างหมายถึงว่าลำข้างเอ่อด้านข้างของลำต้นนะก็เสียบข้างเนาะเสร็จแล้วก็มาดูมาดูอีกวิธีหนึ่งท่านผู้ชมครับมาดูมุมกว้างเนาะมาดูวิธีหนึ่งก็คือหันมาด้านนี้นิดนึงอะไรเงี้ย ต้นนี้ก็อยู่บนกระถางเช่นเดียวกันแต่ว่าต้นนี้มีความพิเศษหน่อยหนึ่งว่า ทำไมทำไมต้นนี้ถึงถึงได้ได้ทำลักษณะแบบนี้ ถ้าเพื่อนบ้านเขาเพื่อนเพื่อนเขาสี่ต้นอะไรคือ เพิ่นว่าเราไปเราบังคับกิ่งเนาะบังคับกิ่งตาบังคับกิ่งตาหมายถึงว่าบังคับยอดไว้บังคับยอดไว้คือบังคับยอดยังไงคือบังคับยอดยัง บังคับยอดแบบไหนมะม่วงไว้อะไรเงี้ยวิธีบังคับทำยังไงก็คือกลับไปดูยอดกลับไปดูกลับไปดูคลิปเอ่อที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับทำให้ดูแล้วก็คือตัดยอดเนี่ยนะตัดใบเนาะเอ่อเราไปอยู่บนต้นแล้วก็ตัดใบเสร็จแล้วก็เขาก็ออกเขาก็ออกยอดมาเขาก็ออกยอดมาก็ออกออกตุ่มตามมาปุ๊บออกออกตุ่มตามมาปุ๊บเราก็คือแบบ เราก็คือแบบมัวแต่ทำอะไรอยู่ไม่รู้เนาะก็คือแบบเราไม่มีเวลาที่จะมาตัดเขาไปไปเสียบยอดใหม่อะไรประมาณนี้เพื่อเขาแตกยอดมาโหนี่ตัวแตกยอดมาหนึ่งสองสามแตกยอดมาดีมากเลย เพิ่นว่าคือแตกยอดมามีเกือบเกือบจะมีใบลักษณะนี้ท่านผู้ชมครับเกิดแต่ว่าใบเขา ใบเขาอ่อนๆอ่อนๆเนาะเล็กๆคือแบบเสียคือถ้าเราจะทิ้งไว้ก็เสียเสียของอะไรประมาณนี้ก็เลยนำมาทำลักษณะแบบนี้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมาทำ มาทำแล้วก็คือไม่สามารถที่จะทำทำเป็นแบบว่าใช้เทปพันแบบนี้ได้นะเพราะว่าเพราะว่าเขาออกยอดมาแล้วท่านผู้ชมครับเขาออกยอดมาแล้วเนาะ ไม่สามารถพันเทปได้ก็ก็เราก็เลยแบบว่า นำมาเสียบข้างเช่นเดียวกันนำมาเสียบข้างแบบนี้บนต้นตอเช่นเดียวกันท่านผู้ชมแต่ว่าแต่เผอิญว่า บนยอดเขาเนี่ยเราเราไม่สามารถหุ้มด้วยหุ้มด้วยแบบอย่างอื่นได้เราก็คือใช้วิธีควบแน่นเลยควบแน่นก็คือใช้ถุงแกงเรานี่แหละท่านผู้ชมครับถุงแกงเนาะ ถุงแกงเราก็คือเนี่ยเลยคือครอบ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 ไว้เพื่อที่ไม่ให้อากาศเข้าออกอะไรประมาณนี้แล้วกิ่งไม้เราก็จะไม่เหี่ยวไม่เฉาแต่ปรากฏว่าผ่านไป ผ่านไปแล้วคือแบบอายุเท่ากันเราก็คือได้มาเลยท่านผู้ชมครับเราก็เห็นว่ายอดเขาติดดีนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยคือยอดยอดเดิมเขา อาจจะร่วงทิ้งไปแล้วก็ใบใบที่เราตัดทดไว้เนี่ยใบที่เราตัดเพื่อที่จะเบรกอาหาร อ่าไม่ให้อาหารไปเลี้ยงใบแล้วก็ให้อาหารมาเลี้ยงมาเลี้ยงตาเนี่ยก็คือมีใบหนึ่งที่ร่วงลงไปด้านล่างเนาะเนี่ยแสดงว่าเขาคายน้ำอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาใบที่ร่วงลงไปในน้ำนี่คือเอ่อในถุงนี้ออกไปอะไรประมาณเนี้ยเขาจะได้ไม่เกิดเชื้อราเพราะฉะนั้นแล้ว นี่แม้เราเราก็เริ่มพอพอรู้ว่าเขาติดแล้วแบบนี้แล้ว อ่ามีสัญญาณที่ดีแล้วแบบนี้แล้วเขาติดแล้วเนี่ยคือเราก็คือ รีบเจาะรีบเจาะถุงก้นถุงเป็นรูเล็กๆให้ระบายให้ระบายอากาศออกให้ให้เขาปรับตัวเข้ากับอากาศภายนอกให้ได้อะไรประมาณนี้ประมาณสัก หนึ่งสองสัปดาห์อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เห็นไหมครับเขาเขาคือจะเจริญงอกงามเอ่อเจริญงอกงามไปเรื่อยๆคือดูดูจากอะไรดูจากดูจากยอดใบเนี้ย ดูจากยอดยอดยอดของใบใหม่เนี่ยคือยอด ดูจากยอดตรงนี้ก็คือออกใบก็แสดงว่าคือเป็นสัญญาณที่ดีว่าเราก็สามารถที่จะถอดถุงออกไปได้เลยอะไรท่านผู้ชมนี่คือวิธีวิธีการควบแน่นคือวิธีง่ายๆในการขยายพันธุ์พืชโดย ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายหรือใช้ถุงแกงนะฮะใช้ถุงแกงใช้ความรู้ว่า ภูมิปัญญาแบบนี้ก็ได้เราเราจะไปเสียบแบบนี้อยู่บนต้นอยู่บนต้นของเราก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนยอดแบบนี้อยู่บนต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆเราก็ได้ท่านผู้ชมหรือไม่ก็อาจจะไปไปทดลองเสียบดู อยู่บนกระถางก็ได้อยู่บนถุงแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมครับก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละบุคคลเนาะประมาณนี้ฮะก็ทำให้ทำให้ดูทำให้ดูวิธี วิธีการขยายพันธุ์คือถ้าเราถ้ายอดเขาออกมายาวแล้วเรา ถ้าเราจะทิ้งไปก็เสียดายใช่ไหมครับก็คือแบบนี่เลยเราก็คือใช้วิธีเออควบแน่นดีกว่าอะไรประมาณเขามีใบแล้วคืออาจจะคายน้ำนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าคือเขาติดเขาติดเหมือนกันนะแล้วก็เขาติดเหมือนกันแต่ว่าคือการดูแลก็คือดูแลด้วยว่า ดูแลคือเจอการเจาะถุงพอเขาติดแล้วเนี่ยเอาใบอันนี้ออกเอาใบที่เขาร่วงอยู่ด้านล่างเนี่ยเขาสลัดใบทิ้งเนี่ยเขาออกเสร็จแล้วก็ก็เจาะก็เจาะรูให้รูให้ระบายอากาศให้อากาศเข้าออกได้นิดหน่อยอะไรเดี๋ยวรอรอดูสัญญาณว่าเราดูสัญญาณที่ใบนี้ ใบนี้ใบใบที่อยู่ด้านในถุงก็คือยอดเขามีใบออกมาใหม่อะไรประมาณนี้เราก็คือ เปิดถุงตัวนี้ออกได้คุณผู้ชมครับแล้วก็เขาก็จะเป็น สวยงามเป็นใบลักษณะแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าเขาจะได้ใบอ่อนแบบนี้ลักษณะแบบนี้เลยก็อย่างนั้นก็เราก็คือแบบสามารถเลี้ยงเขา ให้อยู่ในร่มเสร็จแล้วก็ไปพอเขาใบเขาแก่แล้วก็ออกไปปลูกได้เลยนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้วิธีนี้ก็คือแบบง่ายมากเลยเราไม่ต้อง เราไม่ต้องซื้อกิ่งพันธุ์เราไม่ซื้อต้นพันธุ์นะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้เองด้วยวิธีแบบ ง่ายๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับอืมไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งอะไรนะไม่ต้องไม่ต้องลงทุนสูงเนาะแล้วก็คือใช้ความรู้ ที่เราได้มาตรงนี้แหละก็คือแบบถ่ายทอดและแบ่งปันกันไปนะฮะท่านผู้ชมครับวิธีทำแล้วก็ทดลองทำเรื่อยๆเราจะได้มีเกิดความ ชำนาญในการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธี ด้วยวิธีอะไรนะด้วยวิธีเปลี่ยนยอดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ ที่เป็นกำลังใจให้ให้ให้ทุกครั้งทุกทีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ